ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 28 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมได้คนตรงให้ต่อแอดไปในราคาปอปอนะครับให้ได้ย้ำเพิ่มไป1ราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมแอดบุกมาชนะไปด้วยสกอร์2-0ตามคาดนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาพอสมควรเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างวีคอมวันเดอเรอร์เจอกับฟูแล่มนะครับวีคอมอยู่อันดับที่ 17 ของลีกวันนะครับส่วนฟูแล่มอยู่อันดับที่ 16 ของลีกสูงสุดนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 02:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าฟูแล่มบุกมาเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวีคอม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับ5นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปด้วยสกอร์3-0นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฟูแล่ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมด3นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างวีคอมจะไม่บอบ 4-3-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีจอร์จ ซาโคเว่น ลุคเลและก็ดานิเอลอูโดนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฟูแล่มจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยแอรี่วิลสันจอร์จคิงและก็ราอูลคิมิเนสนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นฟูแล่มเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างฟูแล่มมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ฟูแล่มดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อฟูแล่มไปในราคา1ลูกนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อฟูแล่มไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ